สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย อันนี้พี่เมฆมาแอดมิดนะครับผม พี่เมฆไม่สบาย เพราะอะไร พี่เมฆเป็นอะไรลูก พี่มาร์คเป็นฝีนะคะ มีผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดด่วนฝีที่ขา คุณหมอก็เลยสั่งแอดมิด อ๋อ ตรงนี้ โชว์ด้วย วันนี้ก็เลยไม่มีใครนอนกับน้องขำกับน้องตูม ไม่มีใครเล่นด้วยกับน้องขำกับน้องตูมเลย แม่ก็รอแม่มด เมื่อไหร่แม่มดจะมาเฝ้าพี่ เบื่อไหม เบื่อไหมครับผม
นอน
อยากนอน นอนได้ นอนได้
ง่วงมาก
ง่วงมากเลย คิดถึงมะขามมาตูมไหม
คิดถึง
อืม แล้วว่ายังไงนะ ถ้ามะขามมาตูมมาเฝ้า มาเยี่ยม <laughs> นี่จินตนาการไปถึงมะขามมาตูมมาเยี่ยมแล้วนะคะผม มะขามมาตูมจะ ห้ามขึ้นเตียงใช่ไหม
ใช่
อืม
ห้ามขึ้นเตียงแล้วก็ลงยาก
ใช่ ถ้ามะขามมาตูมมาเฝ้านี่คือต้อง
ห้ามขึ้นเตียง
ห้ามขึ้นเตียงคนไข้นะ เฝ้าได้แต่ข้างๆใช่ไหม
แล้วยืนอยู่ตรงนี้
<laughs> อืม พี่จะให้พี่ขามพี่ตูมมาเยี่ยมเลยเหรอลูก เดี๋ยวก็ได้กลับไปหากันแล้วไหม อืม ถ้าจะเบื่อมากนะครับ เอ้ย เดี๋ยวว่าไปที่บ้านดีกว่า <laughs> ไปดูขามกับตูมที่บ้านดีกว่าว่าชีวิต ของ สอง สองแสบจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีพี่เมฆ อยู่กับพี่มาร์คไง พี่มาร์คเฝ้าก็ได้ ใช่ไหม ไงครับ แม่ พี่เมฆไปไหน พี่เมฆของขามไปไหน น้าด้วย น้าไปไหน อ๋อ ไงวันนี้นอนด้วยกันนะ นอนด้วยกันด้วย อืม จูมี่ จูมี่กินอะไร จูมี่ผิด แม่ คิดถึงพี่เมฆไหม ไม่มีใครเล่นด้วย ไม่มีใครมานอนเล่นก่อนขึ้นบ้านเลยอ่ะ หือ จูมี่ แม่เปิดแอร์แล้วเหรือ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ อยู่ด้วยกันนะเรา ช่วงนี้เป็นเหมือนหมาหัวเน่านะโดนทิ้ง ปล่อยให้อยู่เพียงลำพัง วันนี้ยายไปไหนก็ไม่รู้ทั้งวันเลย มาดูแม่กับพี่ขามดิจุ๊บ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  อืมอ่าคิดถึงหนัก อืมคิดถึงหนักเลย เป็นไง หล่อไหม ไม่หล่อหรอก หืม หล่อไหม ไม่หล่อ เฮ้ย หน้าปากของแม่ ถึงแม่นะ แม่อุตส่าห์กลับจากการอยู่เวรดึก กลับมาหามาเฝ้ามานอนเฝ้าพี่ มานอนเฝ้าทุกคนในบ้านเพราะว่าพี่เมฆกับ คุณน้ำมดไปนอนโรงพยาบาลกันแอดมิดเลยอ่ะ อืมขำเป็นเด็กดีไหมเอาขำอ้อนแม่ขำเป็นเด็กดี <laughs> เออ เฮ้ย เฮ้ย หล่อไหมทุกคน หล่อไหม พาป้านะครับ สภาพนางตูมง่วงแล้วสภาพพี่ขามก็ยังเอ้ยก็ง่วงง่วงนิดนึงนะแม่ง่วงนิดนึงรอยาย นี่ยายทิ้ง ยายไปไหนไม่รู้ยายทิ้งทิ้งทั้งวันเลย พี่อยู่เพียงลำพัง กับน้องจูมที่บ้าน เก่งไหมเก่งมากสุดยอด อยู่ได้แล้วนี่เราอ่ะไม่ต้องให้ใครเฝ้าก็ได้นี่เราอ่ะ ก็เหงานิดหน่อย ก็บ้านก็ไม่พังนะก็โอเคอยู่บ้านก็อยู่ดี เริ่มปรับสภาพได้แล้ว อืมได้ไหม พี่ครับพี่ปรับสภาพได้แล้ว ยายบอกพี่โอเค อันนี้ยายไม่อยู่บ้านทั้งวันเลยนะครับยายมีธุระ ยายไปข้างนอก พี่ขำกับน้องตูมก็อยู่เพียงลำพัง อยู่ได้ บ้านไม่พังบ้านไม่เละแต่ก็มอมนิดหน่อยดูจากสภาพโอ้ก็มอมมอมเยอะอยู่ <laughs> ตูมก็มอมเยอะอยู่ แต่พี่ก็อยู่ได้นะ อืม ก็ให้เปิดแอร์ทิ้งไว้หน่อย โอเค ตอนเย็นก็ขอให้รีบกลับมาจะได้ไปวิ่งเล่นนอกบ้านโอเค โอเคไหมถามโอเคไหมโอเคโอเคถามโอเค เอ้ย บอกพี่เมฆนะไม่ต้องเป็นห่วงขามนะพี่เมฆรักษาตัวให้หายนะ แล้วมาเล่นกับขามไวๆนะเดี๋ยวฟุตบอลพี่เมฆก่อนฟุตบอลพี่เมฆจะพังก่อน ฟุตบอลพี่เมฆจะเละ ไม่ไม่ใช่พี่นะที่ทำ พี่ขาม พี่ขามชัดๆเลยรอยเขี้ยวพี่ขาม โอ้ แม่มาไปกินข้าวโชว์อีกแล้วว้าวเอาเอาเอา ถ่ายหน่อย เฮ้ย เนี่ยแหละ ไม่กินข้าวทั้งวันพอแม่กลับมาก็ต้องกินโชว์ตลอด พี่เก่งไหม อืมพี่เก่งไหมกินข้าวเก่งไหม อืม อร่อยเลย พ่อหน้าบาก <laughs> เดี๋ยวถ่ายทำคลิปหน้าบากมาให้นะคะ คลิปหน้านะคะ สาเหตุของความหน้าบากคืออะไรคะ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้เอาจบด้วยการกินไปก่อน คลิปนี้เป็นคลิปพี่เมฆพระเอก พระเอกเข้าโรงพยาบาล ไม่ใช่ตัวประกอบช่องเข้าโรงพยาบาล ขอให้พี่เมฆหายไวๆนะครับ ทางนี้กินข้าวอร่อยแล้ว มีคนมาเฝ้ากินข้าวแล้วครับ พี่เมฆกับแม่มด คุณน้ำมดไม่ต้องเป็นห่วง แม่จะดูแลเอง แม่บอกดูสายตาก่อน แม่จะดูแลเอง ทำไมขามต้องมองบนด้วย <laughs>
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ